ก็มีหลังไมค์นะคะ หลายเสียงมามากๆเลยว่าอยากให้มารีวิววิธีการใช้ตัวผลิตภัณฑ์จาก YSKIN หน่อยนะคะ วันนี้เป้เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ ก็เลยจะมาอธิบายวิธีการใช้ง่ายๆเลยนะคะสำหรับคนที่แบบมีเวลาไม่มากเหมือนเป้นะคะ คือในเรื่องของขั้นตอนสกินแคร์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นเลยนะคะ คือจะบอกว่ามีหลายๆคนเนี่ยก็ถามมานะคะว่าคือจำเป็นต้องใช้คู่ไหมนะคะ จะบอกว่าวันนี้ถ้าเราต้องการที่จะทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยแก้ปัญหาผิวได้ให้ผลลัพธ์มันชัดเจนเนี่ยมันปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่ามันจะต้องทั้งฟื้นฟูด้วย TOPSECRET แล้วก็ปกป้องผิวจากพวกอนุมูลอิสระต่างๆจากตัว THESERUM นะคะ และเป้จะมา รีวิววิธีใช้ก่อนละกันเนาะอ่ะอันนี้คือกล่องเขาอันนี้กล่องขนาด ยี่สิบมิลลิลิตร นะคะ ตัวนี้ใช้ง่ายมากนะคะ ทาเป็นขั้นตอนแรก อาบน้ำล้างหน้าเสร็จเนี่ยคือทาเป็นขั้นตอนแรกแทน pre เซรั่มแทนโทนเนอร์ได้เลยนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยเป็นตัวที่เป้ไม่ใช้อ่ะไม่ได้แล้ว <laughs> คือบอกว่าแบบจะบอกว่าขาดเขาไม่ได้เลยทาทุกวันนะคะ ตอนกลางคืนเนี่ยก็จะทาก่อน แล้วก็ตามด้วย TOPSECRET ส่วนตอนเช้าเนี่ยก็จะทาเสร็จปุ๊บอาจจะทา primer บางๆทับ แล้วก็อาจจะทาแป้งฝุ่นนะคะ วันไหนคือแบบรีบๆก็อาจจะทาตัวนี้แล้วก็ออกบ้านเลยนะคะ ซึ่งตัววิธีการใช้เขาก็ง่ายมากสำหรับเป้เนี่ยคือจะบอกว่าเป้ใช้ค่อนข้างที่จะไม่รู้ว่าเรียกเยอะไหมนะคะ แต่คือแบบหยดขนาดเนี้ยค่ะหนึ่งหยดแต่มันหยดใหญ่มาก คือหนึ่งหยดใหญ่ๆเลยอะค่ะ ใช้แบบเต็มที่เนี่ยค่ะหนึ่งหยดใหญ่แล้วมันซึมไวมากทุกคน อืม ชุ่มฉ่ำหน้ามาก คือทาลงไปอะค่ะ โอ๊ยทาคอด้วย ทาลงไปอะค่ะ จะรู้สึกเลยว่า คือมันซึมไวมาก และตัวนี้นะคะ หลายคนถามว่าทำไมต้องใช้ คือตัวเนี้ยบอกได้เลยว่า คือปัญหาผิวเราอะค่ะ หลักๆเลยเนี่ย มันเกิดจากความเสื่อมใช่ไหมคะ ความเสื่อมตามวัย และสิ่งสำคัญที่มันทำให้ผิวเราเกิดปัญหาเรื้อรังเลยก็คือ เขาเรียกว่าสารอนุมูลอิสระนะคะ ซึ่งจริงๆพวกสารอนุมูลอิสระเนี่ย คือเราอะเจอเขาตลอด ไม่ว่าจะพวกสเปรย์เคมีมลภาวะ ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า แสงแดดทุกอย่างอะค่ะ มันเป็นสิ่งที่เราอะเลี่ยงไม่ได้ และที่มันมากไปกว่านั้นก็คือไอสารอนุมูลอิสระเนี่ยมันสามารถสร้างได้ด้วยร่างกายเราเอง เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เราเครียด ที่เราแบบนอนน้อย ที่เราเครียดอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะผลิตสารตัวนี้ออกมา แล้วมันก็จะทำร้ายเซลล์ผิวทำให้ผิวเราแก่นะคะ เกิดเป็นเขาเรียกว่าปัญหาเอฟเฟกต์ตามมาคือฝ้ากระจุดด่างดำทุกอย่าง ซึ่งตัวเนี้ยเป็นตัวเทพที่ช่วย ต่อต้านสารอนุมูลอิสระแบบตัวเทพ และคืออธิบายรายละเอียดวันนี้เป้คงไม่พูดนะคะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะได้เห็นคลิปหลายๆคลิปแล้ว เอาเป็นว่าตัวนี้เป็นตัวเทพที่จะทำให้หน้าเราเด็ก และสามารถที่จะทำให้กรอบหน้าเราเนี่ยยกกระชับขึ้น รูปหน้าจะชัดขึ้นแล้วหน้ามันจะเด็กลงเรื่อยๆนะคะ เป็นตัวต้านแก่ที่แบบว่าขาดไม่ได้เลยนะคะ คือใช้หยดใหญ่ๆ คือแบบเต็มที่ แล้วตามด้วยตอนกลางคืนนะคะ เป้ก็จะทาตัวท็อป อุ๊ย เขินจังเลย ไอตัวปิดมันหายไปไหน ไม่รู้ สงสัยทำตก เป้ก็จะทาตัว TOPSECRET ตามนะคะ อ่า <coughs> รักษาสุขภาพนะคะ ช่วงนี้เป็นหวัดบ่อยเหลือเกิน อ่า ทา ซึ่งตัว TOPSECRET ตัวนี้เป็นตัวที่หลายคนที่แบบ ใช้ครั้งแรกจะรู้สึกว่าเฮ้ยนอนน้อยนะ แต่ทำไมรู้สึกว่าผิวเหมือนแบบนอนเต็มที่แปดชั่วโมง ดื่มน้ำวันละแปดแก้วอะไรแบบนั้น คือตัวนี้จะบอกว่าเป็นตัวที่ให้ความชุ่มชื่นกับผิวแบบดีมากๆ เป็นตัวที่ใครที่มีปัญหาผิวหน้าอ่อนแอมากๆ หน้าลอกหน้าแดงอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเป็นเกี่ยวกับพวกนี้คือจะเห็นผลชัดมากๆ และถ้าเป็นคนที่ทาครั้งแรกอะค่ะ คือพอทาไปแล้วอะพอตื่นเช้าเรารู้สึกเราจะรู้สึกเลยว่าหน้ามันอิ่มๆมันฟูขึ้น การแต่งหน้ามันจะ คือมันจะแปลกใจว่าเฮ้ยทำไมแต่งหน้าแปลกๆ คือหน้ามันจะแบบ คือดูมีน้ำในผิวอะค่ะ แล้วผิวเรามันจะเหมือนคนแบบ <coughs> อีกละ พักผ่อนเต็มที่ อ่านอนแบบเต็มอิ่ม ทั้งที่บางคนนี่แบบว่าทาตัวเนี้ยแต่คือแบบว่าอดนอนก็ไม่ได้หน้าโทรมนะคะ อันนี้คือลูกค้าพูดมานะคะ ลูกค้าเล่าให้ฟังนะคะ แล้วก็มีรีวิว คือตอนนี้รีวิวของตัวผลิตภัณฑ์น่ะเยอะมาก คือจะพันรีวิวแล้ว ตอนนี้ก็คือแบบเอามาใช้ไม่หมดเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้า <coughs> เดี๋ยวมาคุยกัน